สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยตัวท็อปหนึ่งคันนะครับ สมาชิกท่านใดเน้นหารถไว้ใช้งานนะครับ แสนต้นๆ เน้นคุณภาพใช้งานง่ายดูแลสบายนะครับ รุ่นนี้เลยครับ จัดไปเลยครับ Toyota Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัวท็อปครับ ปี สองพันสาม ครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สภาพพร้อมใช้งานครับ เช็คให้ทุกระบบแล้วครับ คันนี้จะส่งถึงหน้าบ้านได้แน่นอนนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้เชียร์เลยครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพงามๆครับ เบาะหนังเดิมจากโรงงานมีม่านหลังนะครับ ตัวนี้นั่งสบายแน่นอนนะครับ กว้างขวาง หนึ่งจุดแปด ไม่เคยติดแก๊สนะครับ สมาชิกท่านใดเน้นหาและใช้งานนะครับ นี่เลยครับ งามๆ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อภายในตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ โอ้ งามมากๆกับราคานะครับ กับออปชั่น คุณภาพของ Altis เป็นที่รู้กันนะครับ อึดทนประหยัดดูแลสบายนะครับ หาไว้ใช้งานนะครับ นี่ครับ ตกแต่งลายไม้เกียร์ขั้นบันได หนึ่งจุดแปด สวยๆเลยครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สมาชิกอยู่ใกล้นะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ ถ้าบ้านไกลนะครับ เราจะจัดส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ถ้าท่านชอบพร้อมจบ รอขับรถ รอเช็ครถ ตรวจสอบสภาพรถที่หน้าบ้านได้เลยครับ นั่งรอนอนรอได้เลย ไม่ต้องเดินทางนะครับ ถ้าท่านชอบนะครับ ก็คล้ายๆเวลาที่เราต้องไปตระเวนดูรถนั่นแหละครับ ทีนี้เราไม่ต้องตระเวนครับ ล็อกเป้าจัดพิกัดได้เลยครับ สวยสมบูรณ์หาไว้ใช้งานนะครับ หนึ่งจุดแปด อะไหล่เยอะครับ ภายในใหม่มากๆนะครับ มีจอมาให้ด้วยนะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส นะครับ ตัวนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เรียกว่าดูแลให้ทุกระบบจัดการให้เลยครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรครับ ขับได้เลย ใช้งานไปแล้วโดยประมาณ สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สวยแบบนี้ถูกใจหรือเปล่านะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายดูแลง่ายๆครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจสมาชิกไม่มากก็น้อยนะครับ จัดได้จัดครับ ไม่สะดวกเราจะส่งให้ถึงบ้านครับ สวยสมบูรณ์นะครับ การันตีว่าจัดส่งถึงบ้านแน่นอน นี่นะครับ รีบตัดสินใจนะครับ ราคาดีงามปี สองพันสาม นะครับ มีไฟส่องสว่างนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับ ทั้งประตูซ้ายและประตูขวานะครับ สวยๆครับ เน้นหาไว้ใช้งาน ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ครับ อะไหล่และการซ่อมบำรุงช่างที่ไหนเก่ง อู่ที่ไหนดีนะครับ ใกล้บ้านเรามีอู่หรือเปล่านะครับ สวยๆแบบนี้มีมาไม่บ่อยราคาแบบนี้ด้วยครับ ถ้าท่านชอบนะครับ เน้นให้รีบโทรเจรจาสอบถามนะครับ อยู่พุทธมณฑลสายสอง สำหรับผมก็จะพยายามหารถสวยๆนะครับ สำหรับคันนี้การันตีสภาพครับ ขับได้อีกยาวๆ ใช้งานได้คุ้มค่าแน่นอน ในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สวยสมบูรณ์ สติกเกอร์เพจอยู่ครบครับ นี่ครับ เป็นรถที่ใช้ง่ายที่สุดในประเทศเราแล้วครับ อะไหล่เยอะสุดๆ ดูแลสบายครับ ลองชมลองเช็ครีบโทรเจรจานะครับ กดคลิกที่ชื่อคลิปรายละเอียดก็จะขึ้นมาครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับ คันนี้ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานครับ